สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้มีการประกาศแผนปรับปรุงการรวบรวมและก็วิเคราะห์รายงานของปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถอธิบายได้ที่ปรากฏในเขตน่านฟ้าหวงห้ามโดยเตรียมตั้งหน่วยงานใหม่เพื่อตรวจสอบกรณีดังกล่าวโดยเฉพาะหลังมีรายงานว่าเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลไม่มีข้อมูลมากพอที่จะระบุวัตถุบินลึกลับและยังแนะนำให้ศึกษาถึงภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย ทั้งนี้หน่วยงานดังกล่าวมีชื่อว่ากลุ่มการระบุและจัดการวัตถุในอวกาศนะครับโดยใช้ตัวย่อว่า เอ โอ ไอ เอ็ม เอส จี ก็จะรับช่วงปฏิบัติหน้าที่ต่อจากหน่วยปฏิบัติการปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่ปรากฏชื่อของกองทัพเรือสหรัฐเพื่อตรวจจับรวบรวมข้อมูลในการวิเคราะห์ระบุและกำหนดคุณลักษณะของวัตถุ ประเมินภัยคุกคามรวมถึงระบุแนวทางป้องกันหรือบรรเทาความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น จากกรณีของปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถอธิบายได้ รวมถึงกิจกรรมอื่นๆตามที่ผู้อำนวยการของหน่วยนั้นเนี่ยเห็นว่าเหมาะสมและก็สมควรนะครับ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับมีหลายครั้งหลายครา ที่ ปรากฏการณ์ทางอากาศเนี่ยนะครับแล้วไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกันแน่ จนหลายคนนั้นก็บอกว่ามันคือ ยู เอฟ โอ มันคือ สิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลก หรือว่า มนุษย์ต่างดาวบ้างล่ะนะครับแต่ว่าถึงเวลานี้ก็ยังไม่มีใครที่สามารถจะอธิบายได้ หน่วยงานบางหน่วยงานของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยครับมีการพูดถึงว่าวัตถุลึกลับที่ปรากฏ ในน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะเป็นการสอดแนม ของทางด้านกองทัพจีนหรือว่ากองทัพของรัสเซียก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่มีใครสามารถที่จะอธิบายได้ว่า แล้วมันมีเทคโนโลยีอะไรที่สามารถจะกระทำหรือว่าปฏิบัติงานได้ขนาดนั้น จนไม่สามารถที่จะตรวจจับหรือว่าตรวจสอบได้ นี่แหละครับก็เลยเป็นที่มาให้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนนั้นถึงกับมีประกาศแผนในการที่จะรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลปรากฏการณ์ทางอากาศเนี่ยนะครับที่ไม่สามารถอธิบายได้แล้วก็ตั้งหน่วยงานขึ้นมาในการที่จะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างจริงจังและนำไปสู่เรื่องของการประเมินถึงภัยคุกคามที่เกิดจากสิ่งเหล่านั้นปรากฏการณ์เหล่านั้น ก็น่าสนใจนะครับปัจจุบันนี้สหรัฐอเมริกานั้นมีการยิงนะครับ จรวดเนี่ยออกไปนอกโลกเพื่อที่จะไปเบี่ยง ดวงจันทร์ของดาวเคราะห์เนี่ยนะครับในการที่จะ ดูว่าหากวันหนึ่งเนี่ย โลกของเรานั้นมีดาวเคราะห์ที่จะพุ่งชนหรือมีวัตถุที่จะพุ่งชนสามารถไปดำเนินการเบี่ยงหรือว่าจัดการกับมันได้หรือไม่ แต่นี่แหละครับ เรื่องนั้นเนี่ย ยังทำได้แต่เรื่องที่จะตรวจสอบปรากฏการณ์ทางอากาศนั้นปรากฏว่า สหรัฐนั้นยังไม่สามารถที่จะทำได้ จนเป็นที่มาของการตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้นมาเรียกว่ากลุ่มการระบุและจัดการวัตถุในอากาศครับ